มาดูการเติมเงินบัตรรถไฟ เราจะเติม3จริง จะบอกชาร์จกับ ticket ซื้อ ticket ตรงโน้นกับชาร์จของเราชาร์จตรงนี้ ชาร์จใส่ตรงนี้
ご希望のボタンを押してください。チャージが完了しました。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意ください。ご希望のボタンを押してください。ご注意ください。処理中ですが、カードを動かさない処理。チャージが完了しました。お取り忘れにご注意ください。
これをごめんなさい。เสร็จแล้ว เมื่อกี้ <laughs> มัวแต่จะถ่ายวิดีโอก็เลย ลืมมันจะมีแบบสอดกับแบบวางบัตรเติมรถไฟอะนะบัตรชาร์จ อันนี้ของเราจะกลับสายโตเกียวชิบูย่า ไปสายโตเกียวนะ ไปโยโกฮาม่า เนี่ย มันจะมีโตเกียวแล้วก็ฟูโตโคชะไลน์แล้วก็เดนเอ็นโทชิแล้วก็ ฮอนโซมันไลน์แล้วก็มาไปกันเลยค่ะอันนี้จะลงบันไดเลื่อนลงไปนะคะ อันนี้บันไดเลื่อนชั้นที่หนึ่งบันไดเลื่อน อันที่หนึ่ง บันไดเลื่อนอันที่หนึ่งตืดเราก็จะไปสายโตเกียวโตเกียวไลน์ โตเกียวไลน์คืออันนี้โตเกียวไลน์ไปตรงนี้ แล้วก็เดินลงไปนะคะนี่ค่ะมีหลายสายมากเลย จะมีโตเกียว 0A 01 ยันนู่น แล้วตัวนู่น ก็จะมีไปทางโน้นอีกทีไปรถบัสอันนี้ไปโตเกียวแล้วก็ไปตรงนี้ เนี่ยไม่บอก เนี่ยคนจะหลงก็ตรงนี้แหละตึ้งตึ้งฉันมัวแต่ถ่ายวิดีโอแล้วฉันจะหลงไหม อันนี้คือใต้ดินนะคะ ตืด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 ชานชาลาที่3นะโตเกียว3ไปต่อ ฉันอย่าหลงนะ ฉันอย่าหลงนะ <laughs> อันนี้2เอ๊ะ3อยู่ไหนอะ3อยู่นู่น3อยู่นู่น3 4มาทางนี้ ก็จะบอก3อันนี้สาย F เนี่ยคือฟูโตโกะอะไรไม่รู้เนี่ย3 3 3 3ไปทางโน้น เอา อันนี้3ได้ไหมอะ ไปต่อเราไม่ได้ลงลิฟต์ บันไดที่2ครึ่ง3แล้วบันไดที่3บันไดเลื่อนลง3ลงมาแล้วนี่เมื่อกี้ก็จะมีลงลิฟต์นะคะครับพวกมีกระเป๋าก็ลงลิฟต์เราไม่มีกระเป๋าเราก็มาตรงนี้ มีไปสองสายมี F กับโตเกียว นี่ก็จะมีเดนเอ็นโทชิไล ฮอนโซมอนไลก็จะมีมุดไปทางนู้นอีกทีหนึ่งถือราชานชลา อันนี้โตเกียวของเราเนี่ยมัน3 4มันมี3 4ลงได้สองฝั่งนะคะ3 4ถึงชานชาลาแล้วถ้าเราเดินช้าเราก็ลบซ้ายถ้าเราเดินเร็วเราก็ไปทางขวา ถึงชานชาลาแล้ว3เนี่ยตรงเสาเขาก็จะบอกว่าไปทางไหนทางไหนด้วยใช่ไหม ไปไหนไปไหนสายฝั่งตรงนี้ไปไหน นี่ปลายสายของเราไปทางนี้ โอเคเราก็รอรถไฟเที่ยว 3:49ส่วนฝั่ง4เราก็มาทางนี้มันก็จะบอกอยู่ชิบูย่าใช่ไหมไปสิ้นสุดสายที่อ้าว โยโกฮาม่าเหมือนกันเอ๊ะ ไปได้สองทางเหรอ งง นี่เขาก็จะมีบอกอีกทีนึง ว่าเวลา10เนี่ย เที่ยวต่อไปเราจะดูในแมปเรา 3:04ฝั่งโน้นคือเที่ยวต่อไปมั้ง ฝั่งที่3นี่คือมาเร็ว รอตึ้ง ถ้าฝั่ง4มันจะวิ่งไปทางโน้นถ้าฝั่ง3มันจะวิ่งไปทางนี้ มาแล้วโมโตมาชิ โช กังอะไรนะ โมโตมาชิเดี๋ยวเราอ่านภาษาอังกฤษกัน โมโตมาชิ โชกาไกโชกากิเนาะ ไปที่รถไฟ